สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้แม่น้อยจะเฮ็ดผัดซีเอ่อผัดผักกาดขาวผักกาดขาวผัดซีอิ๊วขาวพริกทอดนะคะ ใส่น้ำมันใส่กระเทียมใส่หอมแดงลงไปผัดนะคะ ให้หอมเหลือง ผักกาดขาวนี่เขาบ่เขาบ่ต้องต้มจืดอย่างเดียวนะคะผัดกระแซบผัดแต่ผักซื่อๆกระแซบนะคะมัน เจียวกระเทียมและหอมแดงให้หอมนะคะ ใส่พริกแห้งลงไปนิดนึงนะคะ ลงไปผัดให้กรอบน้ำกันนะคะ เมนูนี้จะเรียกว่าผักกาดขาวผัดซีอิ๊วขาวแล้วกันนะคะ ผักกาดขาวเขาล้างไว้แล้วเรียบร้อยสะเด็ดน้ำนะคะต้องให้สะเด็ดน้ำถึงจะอร่อยถ้าน้ำมันเยอะจะไม่อร่อยต้องล้างเรา ให้มันสะเด็ดน้ำก่อนนะคะค่อยเอามาผัด นี่ค่ะพอผักเขาเริ่มหอมเหลืองพริกเขาก็เริ่มหอมแล้วเนาะค่ะ ใส่ผักกาดขาวลงไปค่ะ เขาจะผัดแห้งๆแบบนี้เพราะว่า เพราะต้องย่านว่าบ่มีน้ำนะคะพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวน้ำจากผักจะออกมานะคะ ทำคล้ายๆกันกับ กะหล่ำทอดน้ำปลาเขาจะเอิ้นเมนูนี้ว่าผัดผักกาดอ่านผัดผักกาดขาวซีอิ๊วขาวก็ได้หรือว่า จะเอิ้นผักกาดขาวทอดเอ่อทอดซีอิ๊วก็ได้เนาะค่ะ เอิ้นจั่งใดก็ได้เพราะว่ามันเฮ็ดเหมือนกันนะคะเพียงแต่ว่าอยู่ที่เราเอิ้นเมนูอาหารบางเมนูนะคะ ทำเหมือนกันแต่ชื่อต่างกันเท่านั้นก็มีนะคะ เออแล้วแต่เขาจะเอิ้นชื่อเนาะค่ะเขาก็จะผัดไปจนผักเขายุบก่อนนะคะ มื้อนี้แม่น้อยจะใส่เป็นซีอิ๊วขาว นี่ค่ะแป๊บเดียวมันก็ยุบ เน้นย้ำก่อนว่าเขาต้องการให้มันแห้งๆเพื่อเขาจะได้กลิ่นหอมของกระทะนะคะ กลิ่นผักเขาจะได้คือกลิ่นไหม้กับของกระทะเห็นไหมคะมันจะออกกลิ่นไหม้แบบนี้มันจะออกสีไหม้ๆแบบนี้มันจะแซ่บนะคะ ดังนั้นเขาถึงบ่ใส่อ่าบ่ใส่น้ำแล้วผักเขาต้องสะเด็ดน้ำจริงๆนะเพราะว่าน้ำอยู่ในผักกาดเนี่ยมันก็จะออกมาอยู่แล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวเขาผัดไปสักพักนึงเขาถึงจะโรย ซีอิ๊วขาวลงไปนะคะ เห็นบอกคะว่ามันจะหอม ตอนนี้หอมกลิ่นกระทะมากเลยหอมกลิ่นกระทะที่มันใหม่ผักนะคะ เห็นบอกคะมันจะมีกลิ่นใหม่มีสีใหม่ๆนิดนึงเขาสีแสบเลยค่ะ ผักเขาก็เริ่มยุบเมนูนี้กินกับข้าวก็ได้กินเป็นกับแกล้มก็ได้นะคะ กินเล่นสำหรับสาวๆที่ต้องการลดน้ำหนักก็ได้นะคะเพราะว่ามันมีน้ำมันแค่นิดเดียว นี่ค่ะผักก็เริ่มยุบเห็นไหมคะเดี๋ยวเราจะเตรียมซีอิ๊วขาว เห็นว่าสีน่ากินไหมคะสีน่าน่ากินหรือเปล่า เนี่ยยกแล้วผักเข้าเห็นบ่ มันจะได้กลิ่นไหม้ของกระทะนิดนึง จากนั้นให้คอยใส่ซีอิ๊วขาวไปรอบๆนะคะ พอค่ะบ่ต้องใส่หลาย มันจะเค็มไป เห็นบ่คะ มันจะได้กินกินของซีอิ๊วขาวคือกินกระทะร้อนๆนั่นสิ สีสันก็จะน่ากินไม่ได้ก็จะตัด นิดนึงด้วยน้ำตาลนะคะเซ็ตที่เลยนะคะตัดนิดเดียวด้วยน้ำตาลนะคะ จบค่ะ ปิดไฟแล้วก็ตักใส่จานได้เลยนะคะเดี๋ยวไปตักใส่จานให้ดูนะจ๊ะนี่จ้ะหน้าตาน่ากินบ่คะผักกาดขาวผัดซีอิ๊วหรือว่าผักกาดขาวทอดซีอิ๊วเหมือนกันละค่ะเอิ้นหยังกระไดนะคะเมนูง่ายๆสไตล์บ้านๆได้ไม่หน่อยสตังซื้อว่า ผักกาดขาวทอดซีอิ๊วแล้วกันนะคะ ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะคะหนึ่งความรักหนึ่งความปรารถนาดีจากใจของแม่น้อยเหมือนเดิมจ้ารักจากใจจ้ารักนะจุ๊บๆ